เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS
กระแสเพลงนี้บ้างครับ
I Love Smile ใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าคือตั้งแต่ MV กับเพลงปล่อยไปเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าได้รับกระแสที่ดีกว่าที่เราคาดไว้เยอะนะฮะคือแฟนๆเนี่ยให้ความสนใจเยอะมากๆ แล้วก็ด้วยตัว MV ออกมาเนี่ยมันออกมาน่ารักมากๆ แล้วก็ได้น้องสมายมาเล่นเนี่ยคือทุกคนชอบทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันน่ารักดีอะไรเงี้ยฮะก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่สนับสนุนผลงานมาไม่ว่าแต่ ตั้งแต่แรกเลยจนมาเป็นเพลงนี้นะครับแล้วก็จะมีผลงานต่อๆไปออกมาเร็วๆนี้ก็ใกล้จะปล่อยแล้วด้วยซิงเกิลต่อไปหาชื่อเพลงรักแท้ใจเธอครับ
แต่ว่ามีเพลงกันยาวๆต่อเนื่องเลย
ใช่ครับก็ตอนนี้เน้นเรื่องเพลงนะฮะก็อัลบั้มเพิ่งเสร็จเพิ่งคลอดแล้วก็ค่อยปล่อยกันออกมานะฮะเดี๋ยวเพลงต่อไปก็ชื่อเพลงรักแท้ใจเธอนะครับวันที่ 13 มีนาคมจะได้ฟังกันทั่วประเทศรวมไปถึง 19 มีนาคม MV on Air ครับ
ครับกระแสหลายๆเพลงเนี่ยแฟนๆว่ายังไงบ้าง
ก็นะฮะก็คือเขาก็จะบอกว่าแบบเอ้ยเพลงแบบฟังง่ายนะครับคือถึงเราจะมีแบบผสมฮิปฮอปแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ที่เพลงที่ฟังยากนะครับคือก็ยังพื้นฐานอยู่บนเพลงป๊อปอะไรเงี้ยฮะคือฟังง่ายๆ แล้วก็รวมไปถึงกับเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันน่ารักอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเพลงแบบเน้นไปความหมายบวกนะทุกคนฟังก็ฟังแล้วก็ยิ้มอะไรเงี้ยฮะ
เป็นแนวที่เราชื่นชอบแล้วก็ถนัดเลยใช่ไหม
ใช่คือพื้นฐานเนี่ยการร้องเพลงป๊อปอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องเป็นพื้นฐานของเราอยู่แล้วที่เราจะสามารถแบบร้องหนึ่งใช้ entertain คนดูเนาะแล้วก็คนฟังเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยฮะแต่ถามว่า ถ้าแบบว่าเป็นตัวผมนะฮะคือเราก็มีทั้งเขาเรียกว่าผสมความเป็นตัวของตัวเองลงไปด้วยก็คือความเป็นฮิปฮอปอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าบางทีถ้าเราแบบว่าโอ้ฮิปฮอปเกินไปอาจจะฟังยากนิดนึงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆโตขึ้นละกันครับ
อยากลองไปฮิปฮอปจ๋าเลยไหมครับ
จริงๆก็ผมก็คงไม่ใช่แบบว่าฮิปฮอปแรปทั้งเพลงนะแต่ว่าผมชอบแนวเป็นฮิปฮอป R&B นะครับซึ่งอาจจะเห็นอย่างศิลปินตัวอย่างง่ายๆนะฮะอย่างเป็นพี่แบงค์วง Clash อะไรเงี้ยฮะที่แบบว่าโอเคดนตรีเป็นฮิปฮอปแล้วก็แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ร้องเป็นทำนองอะไรเงี้ยฮะไม่ได้แรปขนาดนั้นก็ผมว่าเป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบผมรู้สึกว่าเราก็ค่อยๆโตไปแบบค่อยๆหาอะไรใหม่ๆให้คนได้ฟังกันอะไรเงี้ยฮะ
เรียกว่าเอามา mix ให้มันฟังง่าย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เน้นว่าตอนนี้ก็อยากให้คนฟังง่ายๆก่อนอะไรเงี้ยครับผม
กับซิงเกิลต่อไปจะพาใครมาร่วมแจม
โอ้อย่างนี้ต้องซิงเกิลต่อไปแล้วครับจริงๆเป็น คำว่าถ้ามีคนมาร่วมแจมคงเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพี่โปรดิวเซอร์คนแต่งเพลงแล้วกันเพราะว่าเพลงต่อไปเนี่ย คนที่แต่งเพลงนะครับคือพี่ฟองเบียร์นะฮะคือได้รับเกียรติมากๆพี่ฟองเบียร์มาแจมมาแต่งเพลงนี้ให้ลงอัลบั้มบอกว่า ดีใจมากๆนะคือแบบโอ้โหอยู่ๆเขาก็มาแต่งเพลงให้เราร้องเนี่ยเรารู้โอ้โหดีใจมากๆนะฮะก็ขอบคุณพี่ฟองเบียร์มากแล้วก็ติดตามแล้วกันก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับเพลงรักแท้ใจเธอครับ
นอกจากเพลงผลงานอื่นนะครับแกงานละครอย่างเงี้ย
คือ อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือเน้นเรื่องเพลงฮะเรายังไม่ได้เน้นเรื่องอื่นเลยคือว่าผู้ใหญ่แบบว่าเขาโอกาสเราทำอัลบั้มเนาะแล้วมันเสร็จแล้วเขาก็อยากให้เราแบบพุ่งเรื่องเพลงไปก่อนอะไรเงี้ยส่วนอนาคตจะได้ทำอะไรอะไรยังไงก็ติดตามแล้วกันเพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกันว่าจะได้ทำอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นแท่นลูกรักคุณบอยไปอีกคนหนึ่งแล้ว
โอ้ยังไม่ขนาดนั้นเลยฮะคืออย่าใช้ว่าลูกรักเลยนะครับเพราะว่าผมว่าทุกคนมีเขาเรียกว่าคือพี่บอยเขาก็มองเห็นถึงศักยภาพอะไรบางอย่างที่ทุกคนมีเขาก็เลยแบบว่าให้งานแต่ละอย่างเนี่ยคืออาจจะแตกต่างแขนงกันไปอะไรเงี้ยอย่างแบบผมอาจจะเป็นเด็กที่โชคดีนิดนึงคือแบบว่าเอ้ยเขาอาจจะเล็งไว้แล้วว่าเฮ้ยโปรเจกต์นี้แบบมันน่าจะเหมาะ Kangsom นะเลยให้ Kangsom ไปใช้ไปเล่นอะไรเงี้ยก็อย่ามองว่าแบบเป็นลูกรักหรืออะไรเลยดีกว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถแล้วก็เก่งในแต่ละในความเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันเท่ากันครับ
เรียกว่าเป็นโอกาสแล้วก็จังหวะ
ใช่ครับมันเป็นคือเรื่องอย่างนี้ผมว่ามันอยู่ที่โอกาสจังหวะแล้วก็ดวงด้วยเนาะคือเราก็ เขาเรียกว่าประทับใจภูมิใจดีใจกับทุกๆอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตเราในตอนนี้จริงๆคือมีอะไรเราก็ทำเต็มที่ฮะเพราะผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆเดอะสตาร์ทุกคนทำเต็มที่เหมือนกันแน่นอนครับผม
แฟนๆก็รอดูผลงานต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
ใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะกับทั้งอัลบั้มนะฮะแล้วก็ ซิงเกิลที่จะปล่อยขึ้นมาใหม่นะครับยังไงก็อุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะครับดาวน์โหลดไปฟังนะครับดอกจัน1 2 3 4 4 4 4แล้วกดโทรออกนะครับผม